ตอนนี้อยู่ที่วัดหุบบอนวนารามนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำบุญไหว้พระกันนะคะ ก็มาเขียนชื่อนะคะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้อยู่ที่วัดหุบบอนวนารามนะคะ เรามาทำบุญกันนะคะวันนี้ ข้างหลังของเราก็จะเป็นพญานาคนะคะ สูงตระหง่านสวยงามสีม่วงนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นองค์พญานาคเป็นเศียรปกนะคะ ข้างในก็คือสวยมากเป็นซุ้มอุโบสถให้เราเดินเข้าไปลอดข้างในได้นะคะ แล้วก็เอาแก้วไปถวายนะ ผูกเลยนะคะ ผูกตามที่เรา อันนี้
เราไปจุดงวดหน้าเลย งวดนี้จุดไปแล้ว เรามาดูตัวเลขกัน
จุดเลขนะคะ ทุกคนคะวันนี้ก็มากินข้าวที่ร้านป้าเขียวกันนะคะ นี่อันนี้เห็นไหมบรรยากาศเป็นริมทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในร้านกัน อยู่วัดหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่ค่ะ อยู่วัดละหารไร่นะคะ นี่หลวงปู่ทิมองค์ก็เริ่มเลย เรากำลังเดิน มาวันธรรมดาคนไม่มีเลยนะ
ทำไมก็มีไม้เพาะ ร้องเพลง
บูชาพระนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะทุกคน นี่หลวงปู่ทิม
มันดูเป็นว่า
วันนี้มากับ
องค์ถูกมันไม่เอาหรอก
ครอบครัวนะคะ
ถ้าหลักหมื่นไม่แน่
ใช่
แตกแน่นอน
แดดก็จะร้อนจัดนิดนึง แต่ว่าวันนี้โชคดีคนไม่เยอะ ไปครับ
ขวาลงซ้าย สักการะไม่ต้องถอดรองเท้าออก
โห ใครถอดก็สุดยอดแล้วค่ะคุณค่ะ
ถ้าถอดได้เรียบร้อยแล้วครับ ฝึกอันนี้ไงฝึกจิตขั้นสูง
เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
กี่ขั้นนับได้นับขั้นไหมนับขั้นได้ไหมได้กี่ขั้นนับได้กี่ขั้น
บอ ได้นับ คุณนับปะ
ไม่ได้นับ
คุณก็นับแล้วคุณก็ลงมาซื้อหวย
ตอนลงมันจะนับ
รองเท้าคือละลายเลยนะคะเดินมา
อ๋อเนี่ยทำไม่เสร็จเลย
<laughs> สวยมากค่ะทุกคน งานแบบ เป็นเซรามิกอะ อันนี้เป็นองค์เจดีย์นะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ วัดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เจดีย์ภาวนารัตน์ภาวนาภิรัตน์นะคะ พระแม่ธรณีจะเป็นนวยผมปะอันนี้พระแม่นาคา พญานาคาไง ไหว้ท่านเนี่ย มาขอพร เราขึ้นมาที่พระมหาเจดีย์นะคะ เขากำลังสร้างนะ ยังไม่เสร็จเลย จะขึ้นมาดู เดี๋ยวไปดูข้างในกันดูนี้ก่อนนะคะ ข้างในเขากำลัง จะทำอยู่นะคะทุกคนเห็นไหมยังไม่เสร็จนะ เราดูรอบๆกันก่อนเนาะ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รอบเจดีย์ นี่ แล้วก็จะเป็นแบบ เป็นวิวสะพานนะคะ
แม่ธรรมะเป็นเหรอนี่ธรรมะสวยๆนี่ธรรมะ
ดู ที่ไว้พระอัฐินะคะ พระโกศของพระพุทธเจ้า
ใช่ ไม่ใช่ผิด
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกัน
ยืนตั้งนานล่มกว่าจะเดินออกจากขึ้นมา
วัดที่นี่ทุกคนใหญ่มากเลยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่ งดงามมากเลย อากาศรอบๆนะทุกคนบรรยากาศรอบๆสะพานนะคะ นี่ องค์เจดีย์เมื่อกี้นะแล้วก็อันนี้เป็นนี่ ไปเรามาให้อาหารปลากันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า จะเป็นยังไงนะคะไป คุณพ่อให้อาหารปลานะคะดู เดี๋ยวเราจะให้กันบ้างนะนี่ของเรา พี่ให้น้องมาแล้วนะ คุณพี่นะคะคุณพี่เรา ไปเลยนะ อืม มีกระท้อนด้วยค่ะ อันนี้อะไรมะกำ
ทุเรียน
ทุเรียน ทุเรียนลูกจิ๋วๆ
ทุเรียน
เรามากันที่นี่นะคะ
นี่แหละที่เราเฝ้าสรรหา
ตอนนี้อยู่ที่สวนทุเรียนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างใน มีอะไรบ้าง แต่เขาบอกว่าที่นี่ทุเรียนโล140นะคะ อยู่ระยอง มีให้เลือกเยอะมากทุกคน แบบเยอะมากเลยนะคะ
ล่างเลยเดี๋ยวแผลติด
เขามีสวนใกล้ๆกันทุกคนไปดูสวนใกล้
น้อยขอหมอนทองแก่จัด เอาแก่เลยอ่ะแก่ เอาเหมือนแม่อ่ะเอาลูกเลย
อืม
อุ้ยเอาไปไว้นี่เหล้า
ก็
แจ๋วเลย
ศาลาท่าเทียบเรือบ้านแสมผู้นะคะ
สบายใจได้เลยรอบ
เราเดินไปข้างในกันนะคะ
น้ำเข้าไปกินกันได้นะครับผมน้ำ
เรากำลังจะขึ้นเรือกันนะคะ พ่อไปเลย ไป อุ๊บ นั่งดีๆเด้อ <laughs> โอเคเลยขอบคุณค่ะ thank you daddy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs>
ใต้หลวงพ่อ โอเคไปกันไปกันไปกัน
เอาพ่อใส่
ขอชูชีพสองตัวค่ะ
ก็เลยครับ
เพิ่มมากให้พอ
ใต้ ให้หน่อย ไหน
ฮะ อ๋อ I see
ตัวเนี้ย
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
พอยัง
เอาลูก
อืม
เอาใส่ยังไง
ฝนหยุด
นะ
อุ้ย น้ำอุ่นเลยอะ น้ำร้อนมากทุกคน
ชงกาแฟได้
อืม
พอแล้วเลิกผ่าน
ธรรมชาติดีนะ
อืม
ว้าว โอ้ มีปลาตอดด้วย ปลาตอด นี่คืออะไร ออกทะเล
ออกแล้วออกแล้วเดี๋ยวลูกปลา
ไปออกทะเลไปอ่าวไทย
<laughs>
นี่น้ำเริ่มลึกแล้วเนี่ยตรงนี้ลึกแล้ว
เริ่มลึกแล้วนะ
ใช่ตรงเนี้ยลึก
ลึกแล้ว
ลึกแล้ว
น้ำลึกแล้วน้ำลึกแล้ว
ตรงนี้น้ำเริ่มลึกละ
เนี่ยลึกแล้ว ลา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 
นี่ก็เพาะเลี้ยงหอยนางรมนะครับ
หอยนางรมใช่ป่ะครับ
อ๋อ
อ๋ออันนี้เป็นฟาร์มหอยนางรมนะทุกคนดูนะคะ
อ๋อนี่ไงหอยนางรม หอยนางรม
เป็นแพๆเลยเพียบเลยค่ะ
เฉพาะเลี้ยงหอยที่นี่ประมาณ 3-4 เดือนนะ
เหรอครับ
หลังจากหอยที่ดีแล้วก็เก็บไปเลี้ยงที่
กี่เดือน
อ
ชลบุรีที่อ่างศิลา
อ๋อเอาไปเลี้ยงเลยที
ืม
เขาจะเพาะที่นี่ประมาณ3-4
นะครับ
เดือนแล้วก็จากนั้นจะนำหอยที่นี่นะคะ
มันจะเอาไว้เพาะเฉยๆไงเพาะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยงต่อ
ไป เลี้ยงต่อที่ชลบุรีนะครับ ทุกคน
สุดยอด ว้าว ทุ่งเอ้ยทุ่งรวงทอง
คุณครับเต็มเลยแหละ
ฟาร์มหอยนางรมนะคะ
เมื่อกี้เต็มเลยเป็นพวงนะฝั่งนู้นนะโอ้ยเพียบเลย
ลองชิมไหม
นี่นะครับหอยนางรม
หอยนางรมขนาดแท้
ลองชิมสักตัวไหมครับว่าอร่อยไหม
แต่นี่ยังไม่โตนะพี่
อืม
ยังไม่โต
อัน
ต้องไปเลี้ยง
ยังไม่โต
นี้เป็นแบบ
ต้องไปเลี้ยงที่อ่างศิลาต่ออีก
เออไปเลี้ยงต่อ
ไปเลี้ยงอ่างศิลาอีก
อื
8-9 เดือนนะครับ
ม
อุ้ยน้ำมันหมดปะเรือ
ไม่นะฮะเดี๋ยวลุงเอากล้วยให้
ลองชิมไหม
ว้าว
กระรอกกินด้วย
ชิมตอนที่
เพราะว่า
อันนี้เนี่ยค่ะ
มันยังเป็นตัวเล็กอยู่
กระรอกแดงใส่
ที่เห็นเป็นแพๆก็คือ
แล้วก็มันมี
เออนี่ไง
ฟาร์มหอยนางรมทุกมาก
ผลไม้อะไร
อายุประมาณ3-4 เดือนนะคะ
ซื้อกล้วยมันกินทุกวันเลย
อืม
อ๋อลุงเข้ามาให้ทุกวันเลยเหรอคะ
อืม
มันกินอะไรนะ
อืม
กระรอกแดง
กินกล้วยเหรอ
เคยเห็นตัวไหม
ไม่เคย
ไม่เคยกัด
ผม
เดี๋ยว
ทัน
ไม่เคยเห็น
มัน
นี่นะคะ
เดี๋ยวมันก็ลงมา
เอากล้วยวางไว้เดี๋ยวขากลับมาอาจจะเห็นไม่ออกมาคือกล้วย
นี่
อืม
มาอย่างเยอะเลยเห็นปะ
อันนี้อ๋อมันยังตัวเล็กๆอยู่เนี่ย
3 ถึง 4 เดือน ที่เขาจะเพาะเลี้ยงที่นี่นะคะ เขาจะเอากล้วยไปให้กระรอกแดงนะคะ
กระรอกแดง
นี่ กล้วย
อืม
โอ้
โอเคเป๊ะ
มันจะขึ้นมาไหม
เดี๋ยวออกมากินครับ
นะ ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่นะครับกระรอกแดง
เลย
แต่เอียง
อืม
ไปอยู่ฝั่งนู้น balance แล้ว
กระรอกแดง
อ๋อทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อดีจัง
ไอ้นกอะไรครับเนี่ย บินบินอยู่เนี่ย
เหยี่ยวปะ
เหยี่ยวป่ะใช่เหยี่ยวไหม
แดงมาก
เขียวแดงเขียวแดง
โอ้โห เขานกเลี้ยงป่ะครับเนี่ย
ค่ะ
นกป่า
ธรรมชาติค่ะที่รัก
ไม่น่าใช่นกเลี้ยง
ระวังนี้เลยนะ
เดี๋ยวก็มากิน
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ดิ
อืม
ตัวเล็กๆชิมได้ไหม
มาเนี่ย
ชิมตัวเล็ก
ชิมก่อนว่ามันหวานไหม
อืม
เขาไปเลี้ยงต่อ
อืม อืม
ชิม
นี่ชิม
เอาซีฟู้ดนะพี่เอาแล้วนั่งบนนี้เลยนะ
โอ้โ
เออ
ซี
ห
เนี่ยนั่งแงะแงะแงะ
ฟู้ดนั่งข้างบนนี่เลย
เออ
อืม
ไม่ต้องไปไหนนั่งแงะแงะกิน
เท่าไหร่ เออ
สดๆจากไร่
เบียร์ป๋อง
เบียร์ป๋องซีฟู้ดนั่ง
นั่งเงาะแงะเงาะแงะเงาะแงะ
เนี่ย น้ำแห้งไม่ตายเหรอครับเนี่ย
ตอนเย็นก็น้ำขึ้นมาแล้วก็
เดี๋ยวมันขึ้นมา
นะ
ลงแค่ประมาณ
น้ำ
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ปากอ่าว
ขึ้นลงเป็นเรื่องธรรมชาติของทะเล
เหรอ
ใช่ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ว้าว ไปไกลเลยคิดดูดิ
ไกลมากถ้าเดินนี่คือแบบโอ้โหไม่แน่นอนค่ะ
ไปไกลเลย
นี่ทุกคนเห็นเหยี่ยวไหมคะ
โฉบกินปลาดูลายดูลายนี่ลายสวยอ่ะ
อืมใช่ใช่
นี่ไงโฉบกินปลา
เหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดง
เหยี่ยวนะเหยี่ยว
ธรรมชาติจริงๆนะ
ตรงนี้มองขึ้นไปบนฝั่งจะเห็นปูนะครับ
นี่ไงปูปูปูฝ่ามือฝ่ามือ
ปูครับปูกล้ามดาบครับ
อื
ฝ่ามือฝ่ามือ
ฮะ
ม
นี่ไงปู
อันไหนนะคะปู
อืม
ไหนวะ
โอ้ยไต่เต็มเลยดิ
ไหนอะ
เออ
ยังไม่เห็นนี่เหรอนู่นไงกระดุกกระดิกอยู่ข้างบนเลย
ใช่ครับ
โอ้ยเห็นเต็มเลยืปู
อ ม
โอ้สวยว่ะ เนี่ยกระดึบกระดึบกระดึบ
อ๋อมันยังไม่โต
กินไม่ยังกินไม่ได้เนาะ
มันคือปูอะไรอ่ะ
ปูตัวมันขนาดนี้
ปูกำดาบ
อ๋อ
นะ
ครับปูชนิด
ป
กินไดู้ไหม
มันแค่นี้เองใช่ไหมครับลุง
ครับ
มันคือปูกล้ามดาบ
มันก็ตัวกว่านี้นิดหน่อยครับ
พอจะกินอยู่เลยนะ
ไม่กินได้ไหมพวกนี้
กินได้ครับกินได้แต่เขาไม่กินกันนะเพราะว่าปูที่นี่มันมีให้เลือกกินเยอะปูม้าปู
อื
อ
แสมปูดำมีห
ม
ืม
มดแหละ
ผมกินแบบตัวเล็กอ่ะ
เออที่เขามาปล่อยปูนี่มาปล่อยที่ไหนอะคะ
อืม
ก็ปล่อยแถวปลายอ่าวเนี่ยครับ
อ๋อเนี่ยปาก
อืม ถึงปากอ่าวแล้ว
แต่นี่เป็นมันเป็นที่
เป็นทะเลแล้วทุกคน ออกทะเลแล้ว
แล้วหลักไม้นี่เขาไว้เลี้ยงอะไรครับลุง
หอยไงคะ
เนี่ย หอยนางรม เนี่ยฝั่งนู้นเต็มเลย
หลักๆไม้ที่เขาวางอยู่นะคะ เขาเลี้ยงหอยนางรมนะทุกคน
ใช่
ฝั่งนู้นเต็มเลย
มันเป็นน้ำกร่อยเหรอ
โอ้เห็นทะเลก็สวยนะ
ใช่น้ำกร่อย
ปากอ่าว
สวยมากค่ะทุกคน
เข้าสู่ปากอ่าวแล้ว
เลยนี่ไปก็เป็นทะเลแล้ว
อืม
อันนี้เป็นปากอ่าว
สวยสวยมากเลย
อันนี้ปากอ่าวอะไรคะ
ปากอ่าวแล้ว
ปากน้ำประแสปะคะ
มันเย็น
เห็นปะ ไม่มีเสียงตอบรับ <laughs> มา
ต้นไม้เริ่ม
นี่
อือหือเมื่อกี้ยังรู้สึกเย็นนี้ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
ไม่มีต้นไม้แล้วไงเห็นไหม เข้าสู่ทะเลของจริงแล้วไม่มีต้นไม้แล้ว
ไม้เขาฟังฝั่งไหน
ใช่ใช่โอ้โห
โอ้โห
ฝั่งนี้แหละดูดิหอยเลย
นี่หอยนี่อะไร
อันนี้
หอยเต็มเลยเนี่ยมีแต่หอย
อืม
ขึ้นไม่เหยียบได้ใช่ไหมมันเป็นทะเล
ไม่เซนไงมันเป็นทราย
มันจะเป็นโคลนหรือเปล่า
มันเป็นทรายโคลน
ระวังหลุดลงดูดลงไปนะคะ มันดูด นั่นไงอีกาน้ำ
อ๋อ นกกาน้ำ
กาน้ำใช่ใช่
กาน้ำ กาน้ำกาน้ำไปเปล่า
นี่ไง
ไม่มี ต้นไม้เลยนะ ปากอ่าวแล้ว
ทะเลแล้วพ่อไม่มีต้นไม้แล้ว ที่ออกทะเลแล้ว
อืม
อันนี้ออกทะเลแล้วนะ
แต่นี้มันสวยนะเป็นเขาปลูก เรามองเข้ามาแล้วยังมองข้างหลังนี่ สวยเลยเลย นะ
อืม
เขาปลูกเป็นระเบียบสวย
อ่า
นี่มองไปข้างนอกเห็นเกาะนะเกาะในเกาะมันกลางเกาะมันนอกเกาะมันที่เวลาทีนี้ก็มันเก่าแล้ว
นี่ไงก็
อืม
อ๋อ
แล้วอันนี้เขาเอาไว้เลี้ยงอะไรครับลุงเนี่ย
อันนี้ก็ว่าเป็นแนวกันคลื่นนะ
อ๋อแนวกันคลื่นเฉย
อืม
เป็นแนวกันคลื่นนะคะตรงนี้
ว่าไว้เพื่อชะลอคลื่น ลมแรงเขาปลูกป่าไว้ข้างในจะได้ไม่ทำลายป่า
นี่ปากอ่าวแล้วนะครับเนี่ย
นี่มันอยู่นานๆก็ไม้ก็หัก
มาเอาแล้วเดี๋ยวรอฉลาม
<laughs> น้ำบุก
รอกินฉลาม
แต่ซ้ายมือเห็นเขาริบๆนู่นก็อ่าวภูกระเบนนะเจ้าหลาวเดินยาว
นี่ไงเอาผมก็เบน หาเจ้าหลาวไง
เก็บของ
หาหมดแล้ว
เฮ้ยน้ำเย็นแล้วน่าจะเริ่มลึกแล้วเย็นๆแล้ว
ใช่ น้ำเค็มแล้ว
ไหน
อันนี้น้ำเค็มแล้วไม่น้ำใสแล้ว
นี่เย็นเหรอเนี่ย <laughs> นี่เย็นเหรอ
นะ เย็นกว่าปกตินิดนึง น้ำใสเลย
ยังไง เดินนะไม่อยากเดินเลยร้อน
นี่ไงสะพานไม้เรา
นี่ไงทิปเดินสะพานไม้เวลาเดินไป
ปากไม้แก้วเดินใช่ไหม
เดินกลับเลยนะ
มีสองทางเลือกเดินกลับกับนั่งเรือกลับครับลุงตอนนี้
<laughs> นั่งเรือ
เลือกอะไรให้เลือกเดินหรือให้เลือกนั่ง
นั่ง นั่งเรือค่ะ
ให้ตัดสินใจ
นั่งเรือค่ะ
เอาไม่ลองไปเดินดูอ่ะ
นี่ เดี๋ยวก็ส่งเข้าตรงทองก็จะเห็นทุ่งแล้วเดินลอดทุ่งเข้าไปเลยก็จะได้เห็น
เดินทุ่ง อ๋อเดินนะ
อะไรอยู่ข้างในนะ
เดินป่ะ
เดินแค่300 เมตรเองนะ
นู่นน่ะ300 เมตรนู่น
เออ
เขาบอกเดินแค่300 เมตรจะเห็นทุ่งภูเขาแล้วเดินขึ้น
เหรอ
เดินไป 300 เมตร
เราเดินมาล่ะ
เดิน เดินไหม
แล้วแต่ทุกคน
เดินป่ะ
ลูกเดินไหมลูก เดินไหวไหม
300 เมตร
เดินไหมลูก
300 เมตร เดินครับ
อ๋อ
แล้วก็เดินไปที่ท่าเรือ100 เมตร
อ๋อได้
อ๋อ
ได้
เออไปดิ
ไปดิ
ได้ไป
สบายสบาย
ไหนๆก็มาแล้ว
เอา
ถ่ายดิคะ นี่เนาะ ฮัลโหล ไป
เข้าทางเลยชอบ เขาแค่เดิน
ไม่ถ่ายยังไงไม่ถ่ายยังเรือ
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล้วเจอจุดแดงๆเห็นปะ
อืม
เลิศ ทุ่งโปรงทอง
ทำไมไม่ท่องเที่ยวที่เราเที่ยวคนทอง
ฮะ อันนี้คือป่ากงกลาง
อ่า
แต่น้ำมันตื้นเนาะไม่น่าจะลึกอ่ะ
ไม่น่าตื้นนะ
เหรอ ลองโดดลงไปดิ
ถ้าตื้นเรือไม่น่าวิ่งได้
อืม
น้ำเดินได้เป็น
อืม เหรอ
เพราะว่ามันนี่หน้านี้หน้าร้อนเนี่ยมันน่าจะแบบหน้าน้ำตื้นนะคะทุกคน
อืม
น้ำมันลงนะ
น้ำลง
โอ้น้ำมันขึ้นตอนเย็น
น้ำแห้ง ใช่แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นมันน่าจะขึ้นเพราะว่ามันลมทะเล
ว้าว
ว้าว จะได้ ทำถ่ายมา
นะ ปล่อยไหม
ก็ไม่ลึกนะ
หาเก็บหอย
แมง ผู้
อันนี้หอยแมงภู่นะ
นะ
ค้างคาวแม่ไก่นะคะเต็มเลย
ตีน
โอ้น้อยอยู่นะ
ปตีนนี่ไง
อืม
ปลาตีนด้วย
มีปลาตีนด้วยนะ
ต้นตีน
ปลาส้นตีน
ปลาต้นตีนนะ
แล้วก็จะมาส่งพวกเราที่นี้นะคะทุ่งโปรงทองเราจะไปเดินกันต่อนะคะทุกคน
เดินออกขวามือนะผ่านหน้าศาลเจ้าครับ
ขวามือผ่านหน้าสัตว์
ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะทุกคนเราก็จะไปที่ทุ่งโปรงทองนะคะ
นี่คือไฮไลท์นะถ้าไม่เดินก็จะไม่รู้
มันคือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะต้องเดิน
คือ มาจนถึงแล้ว
เราก็ต้องเดินนะคะ
ระวังเหยียบไม้ดีๆนะระวังไม้มันเป็นรูนะ
บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะ
เดินดูทางด้วยจ้ะเธอ
ศาลเจ้าพ่อแสมผู้นะคะ ก็จะไหว้ทำความเคารพท่านนะคะ
เราก็จะเดินทะลุ
สาธุ
ขึ้นนี่เลย
แล้วเราก็จะเดิน ก็จะมีคนมาตกกุ้งตกปลานะคะ
เดี๋ยวตกสะพาน ไฮไลท์
ไปเดินมาเลย
ป่าตัดเข้ามาฝังหลัก
เดินมาเลยจ้า
มานี่ โหมันมีทางแยกไปตั้งหลายทางเนี่ย
ซ้ายขวาวะ ซ้ายขวาวะ
ไปเรื่อยๆ
หลง
เขาทำสะพานให้สัตว์แน่เลย
ไม่ใช่มันล้ม
ไม่เราไม่ไปตามป้ายอ่ะ
มันโค่นเอง ทำอีก
ทุ่งโปรงทอง
นู่นไง ของเราเดี๋ยวถึงที่แล้วเห็นไหม
ทองระยองที่
ไป
ดูค่ะ
ขึ้นรถ โอ้โห
สวยมาก
เอากล้องมากล้องมา
ยังเข้าป่าแบบนี้สวย
จะเดินกลับนะทุกคน มีต้นกงกลางใบเล็ก ต้นโปรงแดงนะคะ นี่กงกลางใบเล็ก ตามชื่อตามป้ายเลย ไปเรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ลุย หนู ไม่เป็นไร250ไปเลย เสร็จแล้วนะคะทุกคนถึงแล้ว ถึงท่าเรือที่เดิมนะคะ bye bye นะ เดี๋ยวเจอกันที่อื่นนะคะ ตอนนี้เรามากินข้าวกันที่ร้านอาหาร รมสนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศเขาจะมีแบบเป็นโต๊ะริมทะเลแล้วก็โต๊ะในร้านนะคะทุกคน